สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ ถามว่าพันธุ์ทดสอบนะครับที่ผมปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ มีอุปสรรคนะครับอะไรบ้างนะครับ ก็เลยจะพามาดูวันนี้กันนะครับ อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสายพันธุ์ทดสอบซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ผมไม่เคยปลูกมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ญี่ปุ่น อายุเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยนะครับ ครับอายุเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันหลังผสมเกสรนะครับอ่านะฮะก็ เป็นพันธุ์เนื้อส้มนะครับที่อยู่ที่ที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ย ชื่อว่า Marble นะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งริมโน้นก็ชื่อว่า My Angel เป็นเนื้อเขียวนะครับ การปลูกเนี่ยนะครับ เราก็ปลูกกันได้ประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับอ่าเดือนที่แล้วนะครับอ่าพฤษภานะครับ ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ผมก็จะเจอปัญหานะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับอ่านะครับ พันธุ์นี้นะครับ ผมยังไม่เคยปลูกมาก่อนนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เราเจอช่วงแรกก็คือแสงน้อยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมกำลังตัดแต่งใบล่างกันอยู่ แล้วก็กำลังคัดลูกนะครับ ว่าคัดไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่าผมช่วงนี้เดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามนะครับ ก็เนี่ยนะฮะช่วงแรกนะครับอ่าให้ดูใบล่างๆก่อนผมเว้นไว้หนึ่งต้นนะครับอ่าใบก็จะเล็กมากนะครับ เทียบกับมือผมเนี่ยเห็นไหมฮะอ่านี่ฝ่ามือผมนะครับอ่าช่วงแรกเนื่องจากว่าอ่ามีฝนนะครับ แล้วก็แสงไม่พอนะครับ มันก็เลยทำให้อ่าต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับ แล้วก็ ใบไม่ขยายใหญ่เลยนะครับเนี่ยลำต้นพวกนี้จะเล็กมากนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะครับ ถ้าเป็นฤดูอื่นนะครับ ใบก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ถ้าเนี่ยช่วงนี้ช่วงที่ไม่มีแดดเลยประมาณสักเจ็ดวันนะครับ หลังจากย้ายกล้านะครับ ต้นก็ไม่โตใบก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่นะครับ ซึ่งดูท่าทางคิดว่าตอนนั้นจะไม่รอดนะครับ ก็นะฮะอ่า เนี่ยสภาพต้นมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับอ่านะครับเนี่ยให้ดูในภาพนะครับ และทีเนี้ยนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบสติกเกอร์นี้ก่อน อืมนะฮะ โอเค ลบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ โอเคนะครับ ลบได้แล้วโอเคนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเอ่อ ตั้งแต่อ่านะครับเจ็ดวันหลังจากย้ายกล้านะครับ จนถึงประมาณอ่าสิบสองวันนะครับ หลังจากย้ายกล้านะครับ ไม่มีแสงไม่มีแดดเลย มีฝนตกทุกวันนะครับ การเจริญเติบโตค่อนข้างแย่นะครับ ผมคิดว่า จะถอนทิ้งนะครับจะถอนทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่นะครับแต่ว่าพอจะถอนเนี่ยนะครับประมาณวันที่สิบสามหลังจากย้ายกล้าเนี่ยนะฮะมีแดดขึ้นมานะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับมีแดดขึ้นมาผมก็คิดว่าน่าจะลองไปต่อนะครับทีนี้ลองไปต่อผมทำยังไงดีในสภาพที่ ต้นค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ การเจริญเติบโตไม่ดีเลยนะครับก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับเทคนิคพิเศษที่จะมาแนะนำกันวันนี้นะครับแต่ว่าต้อง สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาจริงๆนะครับอ่านะครับผมก็จะปรับปุ๋ยเร่งขึ้นนะครับปกติเนี่ยจะช่วงที่ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับเจ็ดวันถึงสิบวันเนี่ยผมจะเดินปุ๋ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ไมโครซีเมนต์นะครับอ่าน้ำก็ปรับตามสภาพอากาศนะครับน้ำก็อยู่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งพัน ซีซีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องการเร่งนะครับเพื่อที่จะให้ต้นเขาโตนะครับแล้วก็ใบเขาขยายนะครับขนาดเนี้ยนะครับอ่านะครับจากที่เล็กๆนะครับเราก็ต้องนะครับเพิ่มปุ๋ยนะครับนอกจากที่จะเพิ่มปุ๋ยแล้วเนี่ยนะครับอ่าผมก็จะปรับปุ๋ยขึ้นไปเป็น หนึ่งพันสองร้อย ไมโครซีเมนต์เร่งนะครับเร่งให้เขาโตนะครับปุ๋ยทางรากเพิ่มแล้วนะครับผมต้องใช้ปุ๋ย สูตรทางใบเพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ ปุ๋ยทุเรียนนะครับผมเลยไปเอาปุ๋ยทุเรียนมาใช้นะครับซึ่งเป็นสูตรนะครับสูตรนี้เลยปกติผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับยี่สิบห้า ห้าเอาตัวที่มีไนโตรเจนสูงนะครับปกติเนี่ยผมจะไม่แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ใช้ปุ๋ยสูตรพวกนี้มาพ่นนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงมีความเสี่ยงยังไงของผมก็เจอนะครับผมก็เจอปัญหาแต่ว่าผมก็ต้องเร่งให้ใบมันโตนะครับหลังจากที่เรานะครับ ประมาณวันที่สิบสามนะครับเราก็พ่นนะครับ ยี่สิบห้า ห้าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะขยายใบนะครับขยายใบนะครับใบก็จะโตขึ้นเขียวขึ้นเข้มขึ้นนะครับทีนี้นะครับแขนง แขนงล่างๆนะครับก็จะเกิดแขนงล่างๆเนี่ยมันจะเล็กมากนะครับมันจะเล็กมากแล้วก็ออกอาการฝ่อนะครับออกอาการฝ่ออย่างเงี้ยนะครับ ฝ่อเหลืองนะครับเนื่องจากว่า ได้ปุ๋ยธาตุไนโตรเจนเกินนะครับแขนงพวกนี้นะครับจะโตขึ้นมานะครับใบก็จะโตขึ้นเหมือนกันนะครับลำต้นก็จะโตแต่ว่าจะมีปัญหาก็คือว่าแขนงเออโทษนะครับดอกก็จะฝ่อทันทีนะครับดอกพวกนี้จะฝ่อทันทีนะครับฝ่อเหลืองหมดเลยนะครับและใช้การไม่ได้นะครับแขนงก็จะบอดเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะอ่าครับก็จะเจอปัญหาอุ้ยถ้าใช้ปุ๋ยสูตรเนี่ยมาพ่นนะครับแขนงดอกดอกตัวเมียก็จะฝ่อนะครับไม่สามารถที่จะผสมได้นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับพอดอกตัวเมียฝ่อนะครับเราได้ใบที่ค่อนข้างโตแล้วนะครับพอเราได้ใบค่อนข้างโตแล้วนะครับวันที่นะครับสิบเจ็ดนะครับ ผมเปลี่ยนสูตรนะครับทันทีเลยนะผมก็ใช้ปุ๋ยทุเรียนของผมเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับก็คือสูตร สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มาพ่นนะครับ อ่า เพื่อที่จะให้บำรุงดอกนะครับ กดการ กด อ่า ไนโตรเจนลงนะครับ ให้เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ให้ตัวกลางกับตัวหลังสูงนะครับ อ่า แล้วพอตัวกลางกับตัวหลังสูงเนี่ยนะครับ ดอกก็จะสมบูรณ์ขึ้นมานะครับ ดอกก็จะสมบูรณ์ขึ้นมานะครับ อ่า นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะฮะ ก็ทำให้เราผสมเกสร ติดนะครับ อ่า เราผสมเกสรติดขึ้นมานะครับ อ่า เราก็เริ่มติดผสมเกสรติดขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ลูกประมาณนี้นะครับ แต่ว่านะครับ ดอกหลายๆดอกนะครับจะฟอหมดเลยนะครับ จะฟอหมดเลยนะครับ ก็ อ่า เป็นเทคนิคนึงนะครับสำหรับในการใช้นะครับ ปุ๋ยสูตรในการพ่นนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหา เห็นไหมฮะ นี่คืออาการของปุ๋ยเกินนะครับ ปุ๋ยเกินหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเอาปุ๋ยสูตรมาพ่นนะครับ ใบนะครับ อ่า นี่เห็นไหมฮะ จะรอยไหม้พวกนี้นะครับ จะเกิดจากการใช้ปุ๋ยสูตรนะครับ สูตรแรกนะครับ ที่ผมพ่นไนโตรเจนสูงๆนะครับ เนี่ยมันจะไปทำลายใบ เพราะปุ๋ยไนโตรเจนเข้มข้นเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ใบเสีย ปากใบถูกทำลายนะครับ อ่า นะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือข้อเสียของการใช้ปุ๋ยสูตรนะครับ ที่พ่นนะครับ แต่ข้อดีมันก็จะเร่งนะครับ ให้ใบเนี่ยโตขึ้นมาได้นะครับ อ่า แล้วก็ดอกก็ นี่ <laughs> ฟอนะครับ อ่า แล้วก็ผสมไม่ค่อยติดนะครับ กลายเป็นว่าข้อแปด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ ผมจะไม่ติดเลยนะครับ ผมจะมาติดนี่นะฮะ ข้อสิบสองขึ้นไปนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า กลายเป็นว่าผมต้องพ่นนะครับ ปุ๋ยสูตรแล้วก็ไว้แขนงที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะผสมเกสรนะครับ แล้วก็ล่างๆนี้ต้องตัดทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะให้โคนโล่งเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ แล้วก็มันจะติดนะครับ ช่วง ข้อที่สิบสองขึ้นไปหมดเลยนะครับ อ่า ถ้ามีบางต้นเหมือนกันนะครับ ที่แบบฟอหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฟอนะครับ อันนี้ก็ฟอนะครับ อันนี้ยังฟอนะครับ นี่ไปติดเอาข้อที่ สิบห้านะครับ อ่า เห็นไหมฮะ นี่คือปัญหานะครับ อ่า นะครับ ของการปลูกนะครับ ที่ไม่มีแสงและการแก้ไขนะครับ เอาปุ๋ยสูตรมาพ่นนะครับ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็ ต้องรู้จักนะครับ วิธีการใช้นะครับ ให้เหมาะสมกับสภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆอยู่ในสภาพที่แสงปกติต้นโตสมบูรณ์แล้วไปเอาปุ๋ยพวกนี้มาพ่นนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่ผมบอกแหละ ก็คือใบจะเสียอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า นะครับ แล้วก็ ดอกก็จะฝ่อนะครับผสมไม่ค่อยติดนะครับถ้าใช้ปุ๋ยสูตรเพราะฉะนั้นนะครับให้พ่นปุ๋ยให้ให้ใช้ปุ๋ย เอ บี ปกติถ้าสภาพอากาศคุณโอเคนะครับอ่านอกจากคุณจะแก้ไขจริงๆนะครับถึงจะใช้ปุ๋ยพวกนี้ได้นะครับผมมีใช้เพราะผมปลูกทุเรียนนะครับอ่าผมก็เอาปุ๋ยพวกนี้มาใช้นะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับจะแพงกว่าปุ๋ยเกล็ดนะครับใช้ปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับแต่ปุ๋ยน้ำเนี่ยมันจะแพงแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใช้ผิดสัดส่วนเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหานะครับใบไหม้เสีย จะสังเกตได้ว่าใบต่ำๆของผมเนี่ยจะออกอาการไหม้หมดเลยนะครับเพราะผมเร่งกับปุ๋ย ทุเรียนยี่สิบห้าห้านะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวตัดแต่งกันต่อเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับแล้วก็ ผลก็เริ่มที่จะโตนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย กรัมแล้วเดี๋ยวจะเร่งให้จบแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องหยุดแล้วพอฝนตกนะครับเดี๋ยวผมตัดแต่งไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวอากาศชื้นมากเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราอีกแล้วก็ ผมต้องพ่นไตรโคบิวพลัสนะครับอ่าเพื่อที่จะป้องกันเชื้อราโรคพืชแล้วก็แมลงนะครับรอบนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบต้นนะครับผมเสียหายไปหนึ่งต้นนะครับอ่าหนึ่งร้อยสามสิบต้นผมถอนทิ้งไปหนึ่งต้นเนื่องจากว่า เป็น ไวรัสนะครับที่เหลือยังอยู่หมดเลยนะครับที่เหลือยังอยู่ครบหมดเลยนะครับแต่ว่าติด ลูกข้อบนทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวกำลังตัดแต่งอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอแขวนลูกแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับนี่คือเทคนิคนะครับการปลูกเมล่อนในช่วงหน้าฝนนะครับแสงน้อยและการเอาตัวรอดนะครับถ้าคุณเอาตัวไม่รอด <laughs> จะฟอหมดนะครับไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตรนะครับอ่าถ้าไม่จำเป็นนะครับข้อเสียของมันมีเยอะนะครับถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยจะทำค่อนข้างยากนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาในการปลูกนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้แล้ว ดูแลด้วยไตรโคบิวพลัสนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจซื้อนะครับก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้ เราก็จะดูแลได้ทั้ง เชื้อราโรคพืชแล้วก็แมลงด้วยนะครับไตรโคบิวพลัสผมเสียหายไปแค่หนึ่งต้นนะครับอ่าต้นนี้นะครับถอนทิ้งไปนะครับเป็นไวรัสหนึ่งร้อยสามสิบต้นนะครับเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับโอเคนะครับวันนี้เทคนิคดีๆนะครับในการปลูกเมล่อนและการดูแลในเมล่อนในช่วงหน้าฝนเขาเรียกว่าเทคนิค แบบเอ่อ dark สักหน่อยนะครับอ่าไม่สวยก็ตายไปเลยนะครับอ่านะครับความเสี่ยงค่อนข้างสูงอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาทักมาถามเดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำนะครับโอเคครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ ศักดิ์พี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีสวัสดีครับ